หลักการดำรงชีพเพื่อความมีประโยชน์สุขในวันนี้มีธรรมะ4ประการ ที่พุทธะบอกว่ามันจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของเราในปัจจุบันวันนี้ ก็ได้แก่ 1. ความขยันในอาชีพ 2. การรู้จักรักษาทรัพย์ 3. การมีมิตรดี มีมิตรดีนั่นหมายถึงเป็นผู้ที่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญา 4. ก็คือการที่เราดำรงตนอยู่อย่างสม่ำเสมอใช้ชีวิตอยู่อย่างสมดุล ก็คือรู้จักการได้มาของโภคทรัพย์ และรู้จักการสิ้นไปของโภคทรัพย์ ก็คือรู้ว่ามันเข้ามาแล้วสุดท้ายมันต้องไป เงินทองข้าวของเนี่ยเราได้มาสุดท้ายเราก็ต้องใช้จ่ายออกไปอยู่ดี ดังนั้นพุทธะบอกว่าให้เราใช้ชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักการว่าให้มีรายได้ท่วมรายจ่าย และรายจ่ายจะไม่ท่วมรายรับ ให้เราทำอย่างนี้อยู่เสมอ ท่านก็ได้ยกตัวอย่างว่าเปรียบว่าถ้ามีคนที่มีรายได้น้อยแต่ใช้ชีวิตอยู่อย่างฟุ่มเฟือย อันนี้ก็คือเขาก็เป็นความเป็นอยู่ที่ไม่สม่ำเสมอละ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคนที่มีรายได้มาก แต่มีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นก็คือขี้เหนียวก็คือกลัวทรัพย์สินจะหมดไปแต่อยู่อย่างแร้นแค้น ท่านบอกว่าก็จะมีผู้กล่าวว่ากุลบุตรผู้นี้จักตายอดอยากอย่างคนอนาถา ซึ่งก็คือมันไม่ balance ดังนั้นท่านบอกว่าให้ใช้ชีวิต